มีคนถามมาเยอะมากทั้งใน TikTok ทั้งใน IG ทั้งในอะไรหลาย ๆ อย่างนะฮะ ว่าผมใช้กีตาร์อะไรบ้าง แล้วก็ใช้กีตาร์รุ่นอะไรนะฮะ ได้ฮะวันนี้ก็จะมาบอกกันนะฮะ สวัสดีครับ ผม Tewter จากเยาวราชนะครับ ก็ปกติก็จะเล่นกีตาร์อยู่เยาวราชเนาะ ตอนนี้อยู่ที่บ้านนะฮะ เราก็จะมารีวิวกีตาร์ตัวแรกเลยแล้วกัน ตัวนี้ชื่อกีตาร์ว่าMartin LXM นะฮะเป็นกีตาร์ไซส์เล็กมากๆนะครับ ตัวนี้ใช้ตั้งแต่อยู่ม.2ม.3เลยอะแบบมันเล็กน่ารักมากอะ เสียงเพี้ยน ช่างมันนะฮะ ก็ ซื้อมาเนี่ยเราตื่นเต้นมากๆ เพราะมันเป็นกีตาร์แบบ แบรนด์ชั้นนำ อันดับหนึ่งของโลกเลยมั้งไม่แน่ใจ ก็คือกีตาร์แบรนด์เนี่ยมันแพงมาก แต่ด้วยความที่ตัวนี้เป็นตัวเล็กไงมันเลยถูก ก็เลยซื้อมานะฮะ โอเค ตัวต่อไปเรามาดูเลยนะฮะ โอเคครับ ตัวนี้นะครับ ชื่อน้องทักกี้นะฮะ ก็ไม่ได้มาจากใครคนไหนนะฮะ ไม่ได้มาจากคนที่อยู่ดูไบนะฮะ ตัวนี้ชื่อทักกี้นะ เพราะว่ามันชื่อยี่ห้อทากามิเนะฮะ ซึ่งยี่ห้อเนี่ยมันเป็นกีตาร์ยี่ห้อที่แบบเราเห็นศิลปินแบบใช้กันเยอะมากบนเวทีอะไรมาเนี่ยทั้งตอนนั้นผมไปเล่นดนตรีที่บางแสนเจอพี่ที่โจก้องเขาก็ใช้ยี่ห้อนี้กัน เจอพี่ชาติสุชาติอะไรเงี้ยเขาใช้ยี่ห้อนี้กันเราก็เลยแบบ เอออยากได้มากเลยอะแล้วก็ไดีนมาว่าภาคไฟฟ้าของยี่ห้อเนี่ยมันเสียงดีมากๆ แล้วก็ประหยัดแบตเตอรี่มากๆเลยนะครับ ก็เรื่องจริงนะเป็นตัวที่ผมรู้สึกว่า มันโตมากับผมในระดับหนึ่งเลยดูสภาพดิทุกคน มันเน่ามากอะมันตากฝนมาอะไรมาหมดแล้ว ผมก็ค่อนข้างที่จะรักตัวนี้พอสมควรนะครับ แต่ว่า ตอนนี้ตัวนี้ผมก็ไม่ได้เอาไปเล่นแล้วนะครับ เพราะว่า ให้เขาได้พักผ่อนบ้างนะครับ มันเหนื่อยกับผมมา3เกือบ4ปีแล้วอะผมก็มีตัวอื่นมาเล่นแทนนะครับ ซึ่งคือตัวนี้นะฮะ มาละ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นยี่ห้อเดียวกันกับตัวเมื่อกี้นะฮะ ตัวนี้จะชื่อรุ่นว่า EF 3 4 1 SC นะครับ ซึ่งตอนเราซื้อตัวนี้มานะฮะ เอ้ยขอบอกก่อนว่าตัวนี้ไม่มีขายในไทยฮะ เออแต่ตัวเมื่อกี้สามารถไปซื้อได้ที่ร้านนครหลวงการดนตรีนะครับ ที่ฟอร์จูนแล้วก็ที่หลาย ๆ ที่นะมีหลายสาขานะลองเอาไปดูเอา แต่ว่าตัวนี้รู้สึกว่าต้องให้คนหิ้วเข้ามานะครับ ก็ เป็นตัวที่เสียงดีมากครับ แล้วก็ตัว preamp เนี่ยมันจะแรงกว่าตัวเมื่อกี้ระดับหนึ่ง แต่ว่ารับประทานแบตเตอรี่มากๆครับ ตัวเนี้ย3 เดือนอะเปลี่ยนแบตก้อนหนึ่ง ไอเนี่ยใช้ถ่านสองก้อน ถ่านสี่เหลี่ยมอะไอ9โวลต์อะแล้ว2อาทิตย์เปลี่ยนที ว้าว รับประทานแบตมากๆ แต่ไม่เป็นไรครับตัวนี้มันก็พร้อมจะมาแบบ รับชะตากรรมเดียวกับตัวนู้นนะฮะ ก็ตัวนี้ก็ตั้งใจจะใช้อีกสักประมาณสัก3-4ปี เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนตัวใหม่ เป็นตัวที่เอาไปเปิดหมวกที่เยาวราชตอนนี้ณปัจจุบันเลยนะครับ เป็นตัวที่ทนไม้ทนเท้าดีมากๆ มีรอยแฟนคลับมันมีอยู่คนหนึ่งอะใส่กำไลมาเว้ยกำไลเหมือนลูกปัดหินอะไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะ มาขอเราถ่ายรูปอะแล้วเข้ามาแบบเข้ามาใกล้ๆเราอะปัง นี่แบบ Holy Holy อะไรประมาณนี้เลยฮะ มีนี่นี่นี่รูอยู่นี่ ไม่รู้เห็นไหม มีรูอยู่ มีรอยเยอะมากครับตัวนี้ แต่ตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันน่าจะทนกว่าตัวเมื่อกี้นะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็น top solid ตัวเมื่อกี้จะเป็น top back solid ตัวนี้ไม้น่าจะเป็น cedar ไม้ข้างกระหลังจะเป็น laminate maple แต่ ผมไม่ค่อยสนใจเรื่อง top solid หรือ all solid นะเท่าไหร่นะ ผมสำคัญเรื่องการใช้งานกับเสียงที่ได้มากกว่า ซึ่งส่วนตัวผมพอใจกับเสียงตัวนี้มากๆ เป็นตัวที่รักมากๆเลยนะฮะ มาตัวต่อไปนะครับ จริง ๆ แล้วผมเป็นคนที่เล่นกีตาร์โปร่งมาตลอดเลย แทบจะไม่เคยแตะกีตาร์ไฟฟ้าเลยสักนิดเดียวนะฮะ แต่ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งอะ ผมไปเล่นดนตรีอะไรมาเนี่ยแล้วผมเห็นคนเล่นกีตาร์ไฟฟ้าเงี้ย มันแบบ มันเท่ด้วยอะไรอะไรประมาณนี้ด้วยแหละ แล้วผมเป็นคนที่ชอบเพลงของ Tattoo Color ระดับหนึ่งแล้วก็มีผู้ใหญ่หลาย ๆ คนนะครับที่แบบอยู่ในวงการหรือแบบเป็นนักดนตรีอะไรมาเนี่ยเขาก็บอกผมว่าติว ควรจะฝึกเล่นกีตาร์ไฟฟ้าบ้างนะ เพราะว่าแบบเผื่อเวลาไปเล่นวงอะไรมาเนี่ย มันก็ต้องเล่นไฟฟ้า เพราะมันจะเล่นโปร่งไม่ได้ ไม่รู้ว่าทำไมมันเล่นไม่ได้นะ แต่อาจจะด้วยความที่บอกว่าไฟฟ้ามันอาจจะครอบคลุมกว่าหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ ก็เพิ่งไปซื้อตัวนี้มาไม่นานมานี้รีบให้ดู <coughs> มาละ ตัวนี้คือกีตาร์ตัวไฟฟ้าซื้อมาเพื่อฝึกเล่นเลยนะครับ ก็ ผมเล่นไม่เป็นเลยจริงๆนะ ไม่เป็นจริงๆ ย้ำว่าไม่เป็นเลยนะฮะ ตัวนี้คือกีตาร์Fender RE 57มั้งปิกอัพนะครับจะเป็นRed Sensor นะฮะเป็นโมเดลที่คนขายเนี่ยเขาบอกว่ามันมีฉายาว่า Clapton Japan นะฮะ กีตาร์ตัวนี้เป็นกีตาร์ Made in Japan นะ แต่ว่า ผมก็ชอบเสียงมากๆมันมากๆเลยนะฮะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่า USM จะดีกว่านี้หรือเปล่านะ แล้วคอตัวนี้จะเป็นคอ V shape นะครับ ซึ่งตอนแรกที่ได้ยินชื่อว่า V shape อะผมไม่ได้ยินมาว่าคอ V แม่งเล่นยากอะไรมันเนี่ย แต่พอได้มาเล่นแล้วอะเฮ้ย เล่นติดมือกว่าตัวกีตาร์โปร่ง2ตัว 3 ตัวเมื่อกี้เยอะเลย มันชินอะแบบอะไรประมาณเนี้ย บางครั้งผมก็เอาตัวนี้ไปเปิดหมวกที่เยาวราชนะฮะเผื่อมีคนเคยเห็นนะฮะ แต่จริงๆผมกำลังจะบอกทุกคนว่าผมก็ยังเล่นไม่เก่งหรอก เพราะว่าผมไม่เคยเล่นไฟฟ้าไง ก็มีแบบ เสียงรถแม่งดังกว่าเสียงกีตาร์อีกมั้ง <laughs> โอเคครับทุกคนวันนี้เราก็รีวิวกีตาร์ของตัวเองจบไปแล้วนะครับ ซึ่งมันอาจจะไม่ได้ เอาสเปคอะไรมาพูดถึงกันเยอะนะ เพราะว่าผมมองว่าทุกคนไปเปิดเอาดูกันได้ในอินเทอร์เน็ตใน Google นะครับ search ได้เต็มที่เลย ตัวแรกชื่อ LX1 นะครับเอ้ยไม่ใช่ Martin LXM นะครับ ตัวที่ 2 ชื่อ Takamine ETN 10C นะฮะ ตัวที่ 3 ชื่อ Takamine EF 341 SC นะครับ ตัวนี้ผมไม่รู้ชื่อรุ่น แต่ไป search เอาว่า Clapton Japan นะฮะ ผมไม่รู้ชื่อรุ่นจริงๆ <laughs> ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้นะ กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนใครที่อยากติดต่องานให้ไปรีวิวกีตาร์นะ ยินดีไป <laughs> โอเคครับทุกคน งั้นขอตัวลากันแค่นี้นะ บ๊ายบาย